อันนี้ก็ถ่ายให้เห็น ถัง 30 ลิตรที่เราเอามาดัดแปลงใช้กับออกซิเจน บางคนเขาบอกว่าการเอาถังเนี่ยไปใช้ที่บ้านเนี่ยอันตราย เพราะว่าที่ วาล์วที่ปลดปล่อยความดันคือที่ลูกโป่งครอบอยู่เนี่ย มันจะปล่อยออกซิเจนออกมาทีละนิดทีละนิด มันจะทำให้เกิดการสะสมออกซิเจน ในห้องนั้นมาก และอาจจะทำให้เกิดการลุกไหม้ของ เปลวไฟได้ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะถ้าเขากลัวอย่างนั้นเราก็เอาลูกโป่งมาใส่อย่างนี้ดีไหม แล้วก็ กักออกซิเจนเก็บเอาไว้ไม่ให้มันกระจายออกไป แล้วออกซิเจนในลูกโป่งก็เอามาใช้ได้อีก ทำให้ ออกซิเจน ที่ระเหยทิ้งไปเนี่ยไม่ระเหยทิ้งเปล่าเอากลับมาใช้ได้อีก หรืออาจจะต่อท่อออกไปนอกหน้าต่างนู่นเลยนะต่อท่อตรงนี้ออกไปนอกหน้าต่างนู่นเลย ออกซิเจนมันก็จะไม่สะสม นะ หรือเราอาจจะต่อท่อ จากจุดนี้มาเข้า ลูกโป่งลูกใหญ่หรือบอลลูนลูกใหญ่หรือแม้กระทั่งยางในรถยนต์เพื่อกักเก็บออกซิเจนเอาไว้ใช้ เพราะว่า คลินิกสัตวแพทย์บางคลินิกบอกว่าเขาไม่เอานี่ไปใช้หรอกเพราะว่ามันมีอัตราระเหยสูญเสียไป จาก การระเหย ที่ วาล์วนิรภัยนี้ เราก็บอกว่าคุณก็สามารถกักเก็บไว้ได้นะ แต่จริงๆแล้วมันระเหยน้อยมากเลย ซึ่งรับได้เลยกับค่าใช้จ่ายขนาดนี้กับประโยชน์ที่ได้รับ แต่ถ้าไม่อยากระเหยเลยก็กักเก็บได้ เอาไว้ในลูกโป่งแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือไว้ในยางรถยนต์หรือไว้ในกักเก็บไว้ในไหนก็ได้ แล้วดีด้วยมันทำให้มันไม่ฟุ้งกระจาย ก็นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ ที่ ได้มีการพูดคุยกันแล้วเราก็มีวิธีแก้ปัญหาและวิธีคิดให้เขา